วันนี้เป็นวันที่สำคัญสำหรับประเทศไทย เพราะเป็นวันนวมินทราช วันที่ประชาชนไทยร่วมกันถวายความเคารพ และความจำให้กับพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรและในวันสำคัญนี้ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร ธ.ก.ส.ได้ร่วมพิธีวางพวงมาลาถวายบังคม พระบรมราชานุสาวรีย์เพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีและสำนึก ในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้พิธีนี้จัดขึ้นณอุทยานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรกรุงเทพมหานคร เมื่อวันที่ 13 ตุลาคม 2568 โดยมีผู้บริหารและพนักงานขององค์ธ.ก.ส.เข้าร่วมพิธีอย่างเป็นทางการแต่คุณรู้ไหมว่าพิธีนี้ไม่ได้เป็นเพียงการแสดงออกถึงความเคารพเท่านั้นแต่ยังเป็นการสืบทอดคุณค่าและความสำคัญของวันนี้ให้กับรุ่นหลังด้วยและนี่คือจุดที่ส่วนใหญ่ของคนอาจจะพลาดไปว่าการร่วมพิธีเช่นนี้ยังเป็นการสร้างความสัมพันธ์และความผูกพันระหว่างองค์กรกับสังคมอีกด้วยซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญอย่างยิ่งในยุคปัจจุบันที่คนเริ่มให้ความสำคัญกับความรับผิดชอบต่อสังคมมากขึ้นแต่คุณคิดยังไงการที่องค์กรเข้าร่วมพิธีเช่นนี้เป็นการแสดงออกถึงความ รับผิดชอบต่อสังคมหรือเปล่าหรือเป็นเพียงการสร้างภาพลักษณ์เท่านั้นอยากได้ยินความคิดเห็นจากคุณในช่องคอมเมนต์ด้านล่างนี้เลย โดยทางมิติหุ้นยังคงติดตามข่าวสารตลาดทุนและเรื่องราวน่าสนใจต่างๆไว้เสมอโดยสามารถติดตามได้ที่ช่องทางต่างๆดังต่อไปนี้เว็บ https://www.metihun.com/facebook https://www.facebook.com/metihun YouTube https://www.youtube.com/metihunofficial7770 TikTok www.tiktok.com/metihun.